ครับสวัสดีครับพี่น้องท่าประกาศทุกท่านผมเต้เบต้าครับนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบไฮไลท์บรรยากาศในงานนะฮะเป็นวันแรกนะฮะ คืออาจจะแบบถ่ายได้ไม่ชัดตัดเป็นช็อตเป็นช็อตเพราะว่ายุ่งมากเลย งานอย่างเยอะเงินอย่างยุ่งครับผม อ่ะก็จะเป็นภาคไปนะครับตอนนี้เป็นจังหวะที่กรรมการกรรมการกำลังเริ่มให้คะแนนฮะเริ่มเข้าออกมาตัดสิน นี่ ดูเขาเขาก็ดูกันสามคนมีหกหกหกคนนะตัดสินสองทีมอะช่วยกัน ก็ คือผมก็ตั้งใจจะเก็บให้มันละเอียดที่สุดแหละครับแต่ว่า มันเป็นวันแรก แล้วก็เข้าไปใกล้ๆไม่ได้ด้วยเป็นวันแรกเขาตัดสินด้วยแล้วก็เขากั้นมันเข้ายาก เนี่ยทีมอยู่ข้างในฮะกรรมการกำลังตัดสิน รุ่นกาแล็กซี่ไหมตัดสินรุ่นกาแล็กซี่อยู่ฮะ อ่าอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนไลฟ์สดเมื่อตอนคลิปที่แล้วที่เป็นผมไปไลฟ์สดนะ ซูมไปไกลๆคือก็อย่างที่ผมว่าครับน่าจะเป็นกาแล็กซี่ฮะ แบ็คไม่น่าจะเป็นแบ็คสตาร์ฮะที่ได้ อ่านี่พี่เอกออกมาพี่เอก พี่เอกนครปฐมฮะออกมา มาเตรียมสคริปต์เตรียมอะไรนี่ มาถ่ายทอดสดเหมือนกัน พิธีกรสุดหล่อของเราครับพี่เอกนครปฐม อ่ะตัดมาที่ ตอนตัดสินกาแล็กซี่อยู่ฮะเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ดู มันจะมีปลาดำครับถูกยกไป แบ็กสตาร์ถูกยกไปสี่ตัวแล้วก็จะเป็นนิโมกาแล็กซี่สตาร์ ถูกยกไปสองตัว ส่วนปลาผมเลกาแล็กซี่สตาร์ ว่าวครับ บีนี้ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนเขาเล่นปลาดำ นะฮะ ให้ดู มี Black Copper Gold อ่ะ เจ้าของปลายืนดูอยู่ด้วยถูกยกเข้าไป ก็ยังไม่แน่ยกเข้าไปนี่คือเหมือนติดนะฮะผ่านเข้ารอบสุดท้ายเป็นรอบตัดสิน นี่ เดี๋ยวเขาดูเขายกดูเขายก เขาไฟสองเนี่ย ถ้าเผื่อปลาเราอ่ะเราพยายามเล่นไฟด้วยนะเนี่ย ถ้าเผื่อไม่แบบเวลาเขาไฟส่องมันจะได้ไม่สะดุ้งหนี เนี่ยเห็นไหมเขาฟอร์มมาดีฮะไม่สะดุ้งหนีไฟ ชุดนี้ไปสองเลยนะเนี่ยเจ้าของปลายืนข้างๆผมเลย นี่ฮะ ปกติ อ่าเวลาแข่งเนาะจะเป็นกรรมการเดินมาติดสติกเกอร์ถ้าตัวไหนแบบเข้ารอบอะแต่วันนี้ ไม่ครับวันนี้ยกไปเลยเพราะว่าสงสัยมันมีหลายรุ่นหลายตัวเขาเลยแบบ ไม่เสียเวลามาติดแล้วก็ให้พนักงานมายกอันนี้คือ ตัวไหนผ่านก็ยกเลยยกเลย ยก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  ไม่มีติดสติกเกอร์ มันติดทีเดียวที่หนึ่งที่สองที่สามเลย เนี่ย นี่ ตัดสินอยู่นะฮะ อันนี้ในรุ่น Galaxy Galaxy คือยกเข้าไปเข้ารอบ Galaxy ก็แน่นอนครับ ปลาดำได้ฮะชัวร์ คือ ที่ผมยืนถ่ายตรงนี้คือเขายกปลาดำไป เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับ นี่ปลาดำตัวแรก ตัวนี้ก็ปลาดำนะตัวที่เขากรรมการยกเมื่อกี้ปลาดำ เป็น Black Star นี่แล้วก็ ตัวนี้ มา อันนี้เป็น Black Copper Gold ดำสองแล้วดำสองแล้ว ดูครับมันอาจจะเห็นปลาไม่ชัดนะครับมันเข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ฮะต้องขอโทษที มาวันแรกเป็นอย่างนี้แหละ คือ ต่อไปผมจะมา วันที่สองอ่ะอืม วันนี้เขาตัดสินเสร็จแล้วอ่ะ ผมจะถ่ายแบบจะได้ถ่ายละเอียดถ่ายปลาใกล้ๆให้ได้เนาะ ที่ยกลงเมื่อกี้คือ อ่า Nemo Galaxy ครับ Yellow Base
อ่าแต่
อืม ยกลง ติดมันหนึ่งครับ Yellow Base
แล้วเขาไปยกข้างในข้างในบ้างเหรอ
แต่เป็น Yellow Base Nemo นะฮะ เดี๋ยวหยิบตัวล่างตัวล่างนี่ไปสตาร์สวย ไปครับ เราไปฟังเสียงในงานบ้างฮะ แล้วผมคุยกับคนข้างๆเจ้าของปลาไปสตาร์หน่อยครับเฮ้ยเจ้าของปลาไปคอปโก เราไปฟังเสียงบรรยากาศในงานครับ
ตัวมันเล็กนะตัวมันเตี้ย ถึงว่าทำไมเขายกตัวเล็กวะ ไปตัดกี่โล ยี่สิบครับยี่สิบโลนะ ปลาดำอีกแล้ว แมวมาแล้ว แมวแมวปลาดำมาแล้ว ปลาดำหลายตัวนะ ตัวนี้สี สีแปลกดีว่ะ สีมันแปลกดีอ่ะ ที่ชอบแบบนี้ เอากล้องมา เดี๋ยวรีบเก็บตังค์พี่มี เอ โอ ซี เด็กปั้นสวยอยู่ อืม เอ โอ ซี pattern ส่วนใหญ่ไหม pattern ส่วนใหญ่จะเป็นโม่ไฟใช่ไหม เนี่ย pattern แต่พวกนี้ก็ได้แต่พวกนี้ไม่ติดหรอกไม่มีไม่เคยเห็น อืม แต่ส่วนใหญ่นี่ดูแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยโม่ไฟพวกเนี้ยนะที่ผมบอกว่า pattern เนี่ยมันสำหรับ เอ โอ ซี นี่ก็ เอ โอ ซี เหมือนกันนะ แต่มันถามว่าติดมันจะโดนไหมมันไม่โดน ก็เลยไหม มันไม่เด่นแล้วมันไม่เป็นกระแส เอาเอาตามหลักด้วยตามหลัก คนชอบช่วงนี้ มันถามมันสวยไหม สวยแต่ว่ามัน ไม่ใช่ มัน ไม่มีอะไรพิเศษ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขับขอประทานอภัยด้วยครับ คลิปที่ถ่ายประกาศต่อไฟล์มันเสีย ก็เลย ไม่มีให้ดู เดี๋ยวจะพยายามไปหาคลิปหารูปปลามาให้ดูว่าตัวไหนเดี๋ยวไปขอน้องเขาไว้ว่าตัวไหน อ่านี่จะเป็นแถมให้นิดนึงฮะเป็นปรากฏปลาหมอสี นี่ น้องผมส่งฮะแล้วโตเบต้าเนี่ยมันส่งส่ง ส่งมั่งส่งตัวนี้ตัวที่ ไปดูที่สองเลย เออตัวที่สามนี่ พาน้องผม ส่งไป สวยเหมือนกันนะตัวนี้สองหมื่นห้านั่นเนี่ย ซื้อมา สวยครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ ก็ เก็บบรรยากาศเล็กน้อยมาให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวจะมีภาพอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยว สำหรับ งานนี้ก็ปลาผมตกรอบหมดนะครับ มีแต่คนเก่งๆปลาสวยๆเทพๆทั้งนั้นเลยสู้เขาไม่ได้ก็ต้องยอมครับ เรายังฟอร์มปลามาไม่ถึงฝีมือยังไม่ถึงเขาเดี๋ยวสักวันเราต้องทำได้ครับ แล้วก็ คืนนี้ก็คืนนี้วันก่อนวันงานก็ไปนั่งกินข้าวกินอะไรกับพวกน้องๆมันนอนโรงแรมเดียวกันฮะก็ไปพร้อมกันเนี่ยไปลงปลาพร้อมกันเป็นติดถือรู้จักกันอยู่แล้ว อืมไปกินข้าวกับน้องๆกับเสียๆทั้งหลายก็ไปแอบล้วงความลับมานิดๆหน่อยๆมาฝากว่า ทำมันติทำนู่นทำนี่อะไรยังไงฮะอ่าก็ไปคุยกัน หลังไมค์มาอะไรเงี้ยฮะไปสืบข้อมูลไปล้วงความลับมาให้เขาก็ ก็ในนั้นรับทุกคนฮะให้ให้ข้อมูลมาทั้งหมดฮะก็ มี เบอร์หนึ่งมันติเบอร์หนึ่งมันตินอกมีเบอร์หนึ่งซูเปอร์เลส มีเบอร์หนึ่ง ซี ที บี เค อ่าที่อยู่ตรงนั้นนะ มีแต่จุดเทพ ด้วยกันทั้งหมด ก็เข้าไปนั่งกินข้าวกินอะไรกันฮะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิป ต่อไปเดี๋ยวจะมาอธิบายฟังมาบอกว่าได้สูตรอะไรมาครับคลิปนี้ก็ต้อง กราบขอประทานอภัยที่ทำคลิปได้น้อยแล้วก็ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ